ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องอาร์ทเกษตรผสมผสานแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ พอดีผมจะมาแอบดูพ่อแม่พันธุ์หอยโข่งนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์หอยโข่ง ภาคกลางนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์หอยโข่ง ภาคกลางไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ หอยโข่งก็ออกหาอาหารตอนกลางคืนแล้วนะครับ กินพวก สาหร่ายแล้วนะครับ ที่ผมเอามา ไว้ให้กินนะครับ เนี่ยครับ กินใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ อยู่กันหลายตัวมากเลยนะครับ อันนี้เราจะทำ หอยโข่งกลางนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ไว้ก่อนนะครับ รอเวลาเขาออกไข่อย่างเดียวนะครับ ที่ผมสั่งมาในคลิปก่อนๆนี้ จะเป็นหอยโข่งใต้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นหอยโข่งภาคกลางนะครับ ตัวก็สวยเลยนะครับ เนี่ยครับ พอดีออกมา ให้อาหารปลามื้อสุดท้ายนะครับ มื้อเที่ยงคืนก็เลยมาดูพ่อแม่พันธุ์ ที่เราเลี้ยงไว้ นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง กินดีไหม เนี่ยครับ ตัวก็ใหญ่นะครับ ประมาณ6ตัวโลนะครับ 5ตัวโล 6ตัวโล อันนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์โข่งกลางนะครับ โข่งภาคกลางของเรา ยังพอมีเหลือให้เห็นอยู่นะครับ คลิปก่อนที่ผมทำไปนั่นคือหอยโข่งใต้นะครับ สั่งมาจากพัทลุงครับ แต่อันนี้คือสายพันธุ์ภาคกลางเลยนะครับ ที่เรามา เลี้ยงไว้ในบ่อนี้นะครับ เนี่ยครับ หลายตัวอยู่ครับ10กว่าตัวได้เลยนะครับ ประมาณสัก คิดว่าน่าจะประมาณสัก20ตัวได้นะครับ เนี่ยนะครับ มาแอบดูหอยโข่ง ตอนกลางคืน ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปครับ งั้นคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ